สวัสดีครับ Mister Tom Channel ครับ วันนี้เห็นทะเล ลง เยอะเป็นพิเศษเลย น้ำลงนะครับ ก็เลยมาถ่าย ตอนแรกก็กลัวเอ๊ะมัน มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เพราะมันไม่เคยลงเยอะขนาดนี้นะหรือว่าผมจำไม่ได้ก็ไม่รู้ อ่ะตรงนู้นมีนกอยู่ตัว ลองซูมดูดีกว่า อ่ะ นกอะไรไม่ทราบได้นะครับ หนึ่งตัว โอเคเดี๋ยวไปเดินดูกันครับ เนี่ย มันลงมากเป็นพิเศษเลย นะครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้น่าจะ รู้สึกได้ว่ามันลงเยอะมากในวันนี้ ครับ ตรงนู้นเป็นฝั่งของวัดสัตหีบนะครับและด้านนู้นก็จะเป็น เอ่อท่าเรือจุกเสม็ด เนี่ยตอนน้ำลงมันก็จะมีเหมือนเป็นร่องน้ำอย่างเงี้ยสวยดี น้ำใสมากเลย ครับ และน้ำแถวนี้มันก็จะไม่ลึกหรอกครับตื้น เดินไปไกลนู่นกว่าจะ กว่าจะท่วมหัว นะครับ โอ้กว้างดีจังเลย แต่แล้วก็มีเกาะแก่งต่างๆนะมันสวยดีผมชอบทะเลที่มันมีอะไรให้เห็นบ้างเนี่ยมองไปแล้วก็เห็นพวกเกาะพวกเรือพวกอะไรบ้างอ่ะ ไม่ชอบทะเลที่มันมองออกไปแล้วมันแบบ เวิ้งว้างอ่ะ นะฮะ โอเค ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ